พี่น้องมื้อนี้ก็มาเลี้ยงควายอยู่บ่องเก่าเนาะพี่น้องเนาะกลางทุ่งนาเฮียเพิ่นบ่เฮ็ดเนาะพี่น้อง หญ้าก็เริ่ม บ่มีแล้วพี่น้องพี่น้องเนาะมาทุกมื้อหลาย ว่าสิเปลี่ยนหม่องไปเลี้ยงควายก็เก็บขาอยู่พี่น้องไปทันได้ได้เนาะ ก็เลยได้มาเลี้ยงแต่หม่องเก่า หญ้ากับโปงน้ำบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ ดีที่ว่าฝนยังตก หญ้าโปงไว้อยู่พี่น้องคันฝนฝนตกบ่เซาเนาะ หญ้าก็เขียวก็นั่นอยู่ ควายเจ็บขาพี่น้องว่าสิไปพาไปเลี้ยงบ่องอื่นก็ไปบ่ได้ ย่านควายย่างบ่ฮอด ยามมื้อแลงบ่ายๆเนาะพี่น้องเนาะบ่ายสี่โมง ก็ใกล้ได้เวลาอวยเข้าคอกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ฝนบ่ตกเนาะเมื่อวานนี้ฝนตกเบิดมื้อเลยพี่น้องเอ้ย ใครอยู่มื้อนี้ฝนบ่ตก อยากเปิดราคาควายจากตัวอยู่พี่น้องบ่มีเงินใช้เนาะเลี้ยงแต่ควาย ใครสนใจก็ถามได้เลยเด้อพี่น้องเด้อมีควายอยู่ห้าตัวพี่น้องเอ้ย สงสัยฝนจะตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยฟ้ามืดฟ้าครึ้มลมพัดวือวือมาละ สี่โมงกว่าแล้วเนาะพี่น้อง ควายกำลังมักเล็มหญ้ายามนี้แหละยามที่อวยเข้าคอกเนี่ยแหละกินดีหลายไล่ก็บ่ไปพี่น้องเอ้ย ยามเบิดมื้อไปเว้นเวลาหลายๆบ่ค่อยอยากกินปานใดเนาะอยากนอนอยากเข้าห่มอยู่ พอเวลาเราสิพาเข้าคอกนี่โอ้ยลูกกินดีหลายพี่น้อง สี่สาวกับหนึ่งหนุ่มเนาะ มีแม่ใหญ่แม่หนึ่งเด้อพี่น้องแม่นางตัวหนึ่ง นางน้อยสองตัวแล้วก็ควายน้อยตัวหนึ่งเนาะแล้วก็ควายเถิกน้อยตัวหนึ่ง ฝนสิตกแล้วแม่พี่น้องเอ้ยไปก่อนเด้อพี่น้อง อะไรควายเข้าคอกก่อน